ดีค่ะอ่าวันนี้เป็นวันดีอ่าพิธีกรคู่เชิญค่ะฝ่ายชายมาแล้วคุณกวินไปโดดวเคุณกวินมาแล้วพิธีกรคู่แหม่เดี๋ยวได้ไงนะโอ้รถมานี่สิลูกโอรถมานี่เอ้พิธีกรคู่ฝ่ายชายวันนี้เราจะนําชมสวนอ่อของคุณอะไรของอ่าคุณกงของเป็นผู้จัดการสวนยาง <laughs> พูดดิหนาวหนาวข้ามานี้สามคนเลยดีกว่ามาเล็วอยามาเร็วมเพืองเทวเพืองเทพืองเทอะไรตัดคัดได้สวัสดีค่ะอีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาคณะอทัวร์จากกรุงเทพนะคะไปชมสวนยาง เพิ่งจะปลูกได้ประมาณสองเดือนครึ่งปะ่ะคณะทัวร์จากกรุงเทพนะคะประกอบด้วยอ่ะคุณแสงอะน้ำค่ะนิ้งค่ะอ่ะไปไหนคะนังนิ้งจะไปไหนเนี่ยไปดูสวนยางสวนยางอะไรยางรถย,ยนต์น <laughs> ไม่ต้อง <laughs> ไปกันเลยค่ะ อ่าอันนี้เป็นทางเดินนะคะจากบ้านจากบ้านแล้สักประมาณเท่าไหร่น้ำกี่กิโลได้เนี่ยสองโลอะไรละ่ะประมาณหน่กิโลเออสิบฟุตมีต้นทุเรียนเฮ้ออยถ่ายพิธีกรสิถ่ายไปทางโน้นถ่ายไปทางน้ Why won't you free me? Free me from your spell. Come on and free me. Why won't you free me? Come on and free me. Free me from your spell. Why should I? Sweet memory will always comfort me, so why should I be feeling sad?